สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการสร้างแบบรูปค่ะเด็กๆเราจะมาวาดภาพกันนะคะก่อนอื่นครูยาขอทบทวนจำนวนก่อนนะคะเด็กๆอ่า เด็กๆดูค่ะ มีกี่มีกี่ชิ้นคะ อ่าสตรอเบอรี่มีหนึ่งผลนะคะหนึ่งผลเราจะเล่นอ่าจับคู่กับหนึ่งนะคะ อ่าดูที่นิ้วด้วยค่ะตรงนี้มันมีหนึ่งนิ้วนะคะครูให้เด็กๆสังเกตหลายอย่างเลยค่ะ อ้าวหนึ่ง ต่อไป ดูผลไม้นะคะอ่าเราจะช่วยกันนับหนึ่ง สอง มีค่าเท่ากับ สองค่ะ องุ่นนะคะมีกี่พวงนับค่ะเด็กๆหนึ่ง สอง สาม อ้าวจับคู่กับเลขสาม อ้าว กล้วยค่ะเด็กๆหนึ่ง สอง สาม สี่กล้วยมีสี่ผลใช่ไหมคะ มีค่าเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆช่วยตอบครูยาหน่อยค่ะอ่ามีค่าเท่ากับสี่ อ้าวต่อไปค่ะช่วยกันนับจำนวนค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ้าวนับได้ห้าก็มีค่าเท่ากับ ห้านะคะเด็กๆนับได้ห้าก็มีค่าเท่ากับห้า เก่งมากเลยค่ะ อ้าวต่อไปผลไม้ค่ะดูค่ะเด็กๆค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นับได้หกก็ต้องจับคู่กับเลขหก ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนับได้เจ็ดก็ต้องจับคู่กับเลข เจ็ดค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับได้แปดมีค่าเท่ากับแปดนะคะเรานับ ทีละแถวทีละแถวเลยค่ะ แตงโมค่ะร้อนๆต้องกินแตงโมค่ะเด็กๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แตงโมมีเก้าชิ้นนะคะนับได้เก้าจับคู่กับเก้า อ้าวต่อไป มะพร้าวค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับได้สิบมีค่าเท่ากับสิบค่ะนะคะอ้าว นี่คือจำนวนสิบนะคะมีสิบนิ้วนะคะมีรูปสิบนิ้ว จำนวนเก้านะคะเลขเก้า นับถอยหลังค่ะแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะคะเมื่อกี้เราเป็นการทบทวนนะคะจำนวนหนึ่งถึงสิบค่ะเด็กๆนะคะอ้าววันนี้นะคะครูยาจะมาพูดถึงการสร้างแบบรูปยกตัวอย่างนะคะ อันนี้คือรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะเด็กๆอันนี้คือรูปทรงกรวย อ่ามีของสองสิ่งนี้นะคะเดี๋ยวครูยาให้เด็กๆทำนะคะ ดูของครูยาค่ะอ่าครูยาวาง รูปทรงกรวยสามเหลี่ยม อ้าวต่อไปก็ต้อง ให้เด็กจัดนะคะทรงกรวยสามเหลี่ยมนี่คือรูปแบบที่หนึ่งนะคะวางต่อไปก็ เมื่อกี้เราเริ่มจากทรงกรวยใช่ไหมคะรูปแบบที่สองเราก็สลับเอาสามเหลี่ยมวางก่อนสลับด้วยทรงกรวย สามเหลี่ยม อ้าวทรงกรวยนะคะ การวางรูปแบบนะคะรูปแบบที่หนึ่งพอรูปแบบที่สองนี่คือตัวอย่างนะคะเด็กๆอ่าต่อมาดูตัวอย่างการสร้างรูปแบบที่สองค่ะ ครูยาจะใช้ลูกบอลนะคะลูกบอล อ่าลูกบอลมีอยู่สองสี สีส้มกับสีชมพูนะคะ อ่าแถวที่หนึ่ง วางสีส้มสีชมพู แล้วก็สีส้ม สลับด้วยสีชมพูนี่คือรูปแบบที่หนึ่งใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า แถวที่หนึ่งต่อไปรูปแบบที่สองสลับสีกันใช่ไหมเราเริ่มด้วยสีส้มใช่ไหมคะต่อไปเราเอาสีชมพูขึ้นมาก่อนค่ะ อ่า ชมพูส้มและก็ชมพู รูปแบบที่สอง เด็กๆคะมันแค่สลับที่กันอยู่เท่านั้นเองค่ะมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ นี่คือการสร้างแบบรูปนะคะ แต่งานของเด็กๆนะคะในหนังสือคณิตศาสตร์นะคะเด็กๆคะหน้าสุดท้ายแล้วเราจะใช้โยกับเล่มนี้เลยนะคะเด็กๆอ่าเล่มนี้นะคะเราจะสร้างแบบรูปแต่เด็กๆต้องวาดภาพค่ะนะคะอ่าตัวอย่างมีไก่กับไข่ก็มีไก่ไข่ไก่ไข่พอแบบรูปที่สองก็เป็นไข่ไก่ไข่ไก่สลับที่กันแค่นั้นเองค่ะ การบ้านเด็กๆมีผีเสื้อกับดอกไม้ เด็กๆก็สร้างแบบรูปนะคะ มีกระต่ายกับแครอท เด็กๆทำแค่สองข้อเองค่ะนะคะ สร้างแบบรูปนะคะ แค่สองภาพนี้ครูยาฝากงานเด็กๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ